สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุปรียาปิ่นทอง รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์สามหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสามห้า ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะมาเล่าประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านแพะค่ะ ซึ่งหมู่บ้านแพะนะคะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆค่ะ ในอำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ซึ่งหมู่บ้านแพะนะคะ แบ่งออกเป็นสามหมู่บ้านค่ะ ได้แก่ หมู่เจ็ด หมู่สิบสี่ หมู่ห้า แต่เมื่อก่อนนะคะ ทั้งสามหมู่บ้านนี้ แต่เดิมเป็นหมู่บ้านเดียวกันค่ะ เพราะแบ่งเพราะว่าการดูแลที่ไม่ทั่วถึงค่ะ บ้านแพะนะคะมีประวัติความเป็นมา บรรพบุรุษชุดแรกที่เข้ามาตั้งรกรากได้อพยพมาจาก บ้านท่าล้อ อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ ประมาณ สิบห้า ครอบครัวค่ะ พากันเร่ร่อนหาพื้นที่ทำกินแห่งใหม่ ต่อมานะคะ นายมาขมหวาน พากลุ่มญาติชุดเดิมเคลื่อนย้ายมาทำกินแถบบ้านแพะในปัจจุบันค่ะ พร้อมพากันสร้างฝายน้ำล้น คลองน้ำลอก โดยใช้แรงงานคนเท่านั้นค่ะ ต่อมาจึงได้สร้างวัดราชคีรีวิเศษ พร้อมกับสร้างโรงเรียนบ้านแพะในเวลาต่อมา การรักษาแต่ก่อนรักษาโดยการใช้วิธีการเป่าพ่นผสมกับความเชื่อทางอาคมค่ะ เหตุผลที่ตั้งชื่อว่าบ้านแพะนะคะ เพราะที่มาที่ตั้งถิ่นฐานนะคะ เป็นลักษณะของป่าแพะค่ะ นี่คือลักษณะของป่าแพะนะคะ ปัจจุบันนะคะ มีวัดสองวัดค่ะ ก็คือวัดราชคีรีวิเศษกับวัดใหม่เจริญธรรมค่ะ วัดใหม่เจริญธรรมนะคะ เกิดขึ้นเพราะมีการแบ่งหมู่บ้านค่ะ ก็เลยจัดตั้งวัดหมู่บ้านขึ้น ซึ่งเป็นหมู่บ้าน สิบสี่ สิบห้า ค่ะ คำขวัญบ้านแพะนะคะ สวนรุกขชาติงามตา ประชาสามัคคี ของดีปลูกปักพาน ชลประทานฝายน้ำล้น แก้จนเกษตรพอเพียงค่ะ ที่บ้านแพะนะคะ จะมีบ่อน้ำทิพย์ค่ะ ซึ่งสมัยแต่ก่อนนะคะ จะเวลาเข้าป่าหาของป่าก็ได้ดื่มน้ำนะคะ น้ำจะมีรสส้ม จึงเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าบ่อน้ำส้มค่ะ ตามภาษาถิ่นนะคะ จะบอกคำเล่าแห่งนี้ว่า เจ้าที่แรงมาก คืนเดือนเพ็ญจะเห็นแสงแก้วดวงใหญ่สดใสมาก จะได้ยินเสียงดนตรี ปี่พาทย์ ตะโพน ฆ้อง กลอง บรรเลงเหมือนมีขบวนแห่อะไรสักอย่าง จนชาวบ้านที่อพยพมาทำมาหากินอยู่แถวนั้น ก็ไม่สามารถอยู่ได้ เมื่อก่อนมีความเชื่อว่าเวลาป่วยหรือไม่สบายนะคะ พอกินน้ำน้ำส้มเข้าไป อาการป่วยก็จะค่อยๆหายไป ปัจจุบันนะคะได้มีการทำบ่อ ปัจจุบันนะคะก็ยังมีน้ำในบ่อน้ำทิพย์ค่ะ บ่อน้ำทิพย์นะคะ ตั้งห่างจากหมู่บ้านออกไปค่ะ ติดกับถนนบ้านแพะไปทางชาติการค่ะ แพะนะคะจะนับถือศาสนาพุทธเป็นหลักค่ะ จะมีคริสต์เป็นแค่บางส่วนค่ะ ซึ่งชาวบ้านนะคะมีความเชื่อเรื่องการทำขวัญ การสะเดาะเคราะห์ การส่งเคราะห์หมู่บ้าน การไหว้ผีบ้านผีเรือน การบวงสรวงเซ่นไหว้พ่อปู่ปากพานค่ะ ซึ่งศาลเจ้าพ่อปู่ปากพานนะคะ มีความเชื่อว่าเวลาชาวบ้านมีปัญหาในเรื่องที่ไม่สามารถแก้ไขได้ มักจะไปบนบานศาลขอให้ท่านช่วยเหลือ และมักจะได้ตามปรารถนาอันที่ขอทุกประการค่ะ ต่อมานะคะ ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะคะ ได้กระจายไปทั่วต่างก็มีศาลพ่อปู่ปากพานตั้งอยู่ทุกหมู่บ้านค่ะ สิ่งที่พ่อปู่ปากพานโปรดปรานก็คือ กองผ้าป่าหรือผ้าเหลืองที่คนนำไปเข้าพิธีอุปสมบทและหนังตะลุงค่ะ ส่วนที่ไม่ชอบก็คือการบนไม่ให้ได้เป็นทหารค่ะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าท่านเคยเป็นนายทหารมาก่อนค่ะ ประเพณีท้องถิ่นของบ้านแพนะคะก็คือ การตานขันข้าว การกินข้าวสลาก แล้วก็ข้าวเปลือกข้าวสารใหม่ และมีอีกหลาย ๆ อย่างเลย ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ